สวัสดีครับสำหรับมือใหม่ฝึกวาดรูปนะครับในคลิปนี้ก็จะมาวาดรูป cartoon ผู้หญิงนะครับ โดยเราจะใช้เครื่องมือ คือดินสอนะครับในการวาดรูปเท่านั้นนะครับเราจะไม่ใช้รูปทรงอื่นนะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เลือกการเติมสีในขณะวาดไม่เติมนะครับให้เป็นนันไปนะครับสีที่จะใช้วาด สีเส้นนะครับก็เป็นสีดำขนาดของดินสอนะครับความหนาก็จะเอาที่สาม point นะครับ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือดินสอนะครับ เมื่อเมาส์เป็นเครื่องมือดินสอเราทำการวาดใบหน้าของ cartoon ขึ้นมาก่อนนะครับโดยวาดเป็นวงกลมหรือให้ใกล้เคียงวงกลมมากที่สุดนะครับอ่าทำการวาดเป็นวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมาส์เราวาดหรือว่ามือที่เราวาดอาจจะยังไม่นิ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ พอวาดได้บาน พอวาดได้ประมาณนี้นะครับเราก็แก้ไขเส้นต่อเลยนะครับโดยการ ลากทับเส้นเดิมนะครับโดยการลากทับเส้นเดิมก่อนนะครับแล้วก็วาดปรับเส้นใหม่นะครับอ่าปรับแบบนี้ครับมันก็จะเกิดเส้นใหม่เส้นเก่าก็จะถูกเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ยังไม่กลม ใบหน้ายังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับอ่า สำคัญที่สุดก็คือนะครับเราจะต้องวาดทับเส้นเดิมก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นเส้นใหม่นะครับ อ่าเกือบได้ละนะครับ อ่าเกือบได้ละ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้ในการวาดเนี่ยถ้าเส้นนะครับถ้าเส้นที่เราวาด มันยังไม่โค้งอ่าสวยงามนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Alternate หรือว่า เอ แอล ที ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับเมาส์เราจะเป็นเครื่องมือ Pencil Smooth นะครับก็คือเวลาเราลากไปตามเส้นที่เราวาดก่อนหน้านี้นะครับ มันจะปรับเส้นที่หยักๆอยู่นะครับให้โค้งอย่างสวยงามนั่นเองนะครับอ่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็จะโค้งให้เราสวยงามนะครับโดยการกด Alternate แล้วก็ ลากเส้นนะครับไปที่เส้นเดิมเหมือนเคยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้ใบหน้าแล้วนะครับเราก็จะมาวาดในส่วนทรงผมนะครับ อ่าในที่นี้จะเป็นผมสั้นนะครับอ่าก็จะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับอ่าสมมติว่าจะเริ่มจากตรงนี้ก็วาดขึ้นไป นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งตอนแรกนะครับเส้นที่เราวาดก็จะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เราก็ทำการนะครับวาดซ้ำไปที่เส้นเดิมนะครับแล้วก็ปรับจนกว่าเราจะพอใจนะครับให้มันมาทับเส้นเดิมให้ได้นะครับอ่า ประมาณนี้นะครับอ่า ลากทับเส้นเดิมตลอดนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ เสร็จแล้วถ้าต้องการให้เส้นโค้งเนียนก็อันติเนตแช่ไว้นะครับแล้วก็ลากไปที่เส้นเดิมนะครับอ่ามันจะปรับเส้นให้โค้งสวยงามเองนะครับอ่าแบบนี้เลย จากอยากๆอยู่นะครับมันก็จะโค้งนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่าดีขึ้นแล้วครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาวาดทรงผมในที่นี้จะทำเป็นหน้าม้านะครับอ่าก็จะลากจากตรงนี้นะครับวาดมาตรงนี้ อ่ามีหยักนิดนึงนะครับวาดเป็น cartoon หน้าม้านะครับ โค้งขึ้นมาปล่อยเมาส์นะครับ ถ้ายังไม่ได้ตามที่เราต้องการก็อย่าลืมนะครับวาดซ้ำนะครับใช้ดินสอ ลากซ่อมนะครับลากซ่อมในส่วนที่เราต้องการนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ถ้านะครับทำผิดตรงไหนก็ Ctrl Z Ctrl Z อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะอย่างนี้พอได้แล้วนะครับในส่วนของหน้าม้า จากนั้นนะครับก็จะมาวาดในส่วนของคิ้วนะครับ การวาดเนี่ยถ้ารูป cartoon เรามันวาดเล็กนะครับเราก็อันติเนตแช่ไว้ซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับเราจะได้วาดง่ายขึ้นนะครับ อ่ะวาดคิ้วครับแบบนี้นะครับ รูปดวงตานะครับอ่ะวาดเป็นวงกลม ตาใหญ่ๆนิดนึง cartoon จะได้น่ารักน่ารักนะครับวาดซ้ำนะครับ จากนั้นนะครับอาจจะมีนะครับเงาตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงดวงตาก็จะมีขนตาสักสองเส้นนะครับ cartoon เอาสักสองเส้น แล้วก็ในส่วนนี้จะมีปากนะครับวาดปาก วาดปาก cartoon อ่า แล้วก็จมูกนิดจมูกหน่อย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงสีแก้มนิดนึงนะครับ ให้น่ารักน่ารักนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับน่าจะได้อ๋อเหลือตาขาวครับเดี๋ยววาดตาขาวลงไป ตรงนี้นะครับวาดเป็นตาขาว อ่ะ น่าจะได้ละนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็จะถึงขั้นลงสีนะครับขึ้นขั้นลงสีให้ cartoon นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะลงสีที่ใบหน้า cartoon ก่อนโดยการคลิกลงไปที่ใบหน้า cartoon นะครับ จากนั้นก็มาเลือกสีนะครับ อันนี้สีเข้มเกินไปก็ ดับเบิลคลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็ปรับเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาโทนสีประมาณไหนนะครับ ให้มันใกล้เคียงสีเนื้อมากที่สุดนะครับ แล้วก็มาจิ้มไปตรงนี้ สังเกตสีที่เราจะเลือกคือสีนี้นะครับ กดโอเคนะครับ ประมาณนี้ใกล้เคียงละนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของตาดำนะครับ เราก็คลิกลงไป แล้วก็มาเลือกเติมสีตาดำเข้าไปนะครับ ในส่วนของตาขาวนะครับตรงนี้เราก็เลือกสีขาว แล้วก็เส้นขอบของตาขาวก็ไม่มีเส้นขอบนั่นเองอประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแก้มนะครับตรงนี้รู้สึกเราจะวาดหลายเส้นนะครับมันต้องมีรูปเดียว เลือกไปประมาณสีชมพูนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ไปที่สีชมพูอ่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เส้นขอบไม่มีไม่มีเส้นขอบ จางไปไหมเข้มขึ้นนิดนึงได้ละนะครับ แก้มตรงนี้เหมือนกันนะครับ สีเดียวกันกับตรงนี้เราก็ใช้หลอดดูดสีนะครับหลอดดูดสีมาจิ้มเอาเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของปากนะครับ เราก็จะทำให้มีความหนามากกว่านี้ ก็จะมาเพิ่มเส้นสโตรกนะครับ เอาสัก เจ็ดนะครับ แล้วก็คลิกมาที่สโตรก ตรงมุมปากตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เราก็เลือกให้มันโค้งโดยการเลือก round cap นะครับ อย่างเงี้ยให้เป็น round cap แบบนี้นะครับ คิ้วก็เช่นเดียวกันนะครับคิ้วก็เช่นเดียวกันเอาสักเลือกเป็น round cap นะครับ เอาสักห้าโอเคไหมคิ้วจะได้หนาขึ้นนิดนึงนะครับอ่ะน่าจะพอได้ จากนั้นเราก็จะ Copy นะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงตานะครับ ตรงนี้มาอยู่ฝั่งขวามือนะครับอ่าเราก็คลิกไปที่คิ้วนะครับกด Alternate แช่ไว้หมุนเมาส์เข้ามาใกล้ๆนะครับ จะได้ Copy ได้ง่าย ๆนะครับ เสร็จแล้วก็กด Shift แช่ไว้นะครับ คลิกไปที่ขนตา ขนตา ตาขาว ตาดำนะครับ แล้วก็เงาใต้ตาแล้วก็แก้มนะครับ กด Alternate แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากออกมาเลยนะครับเอามาไว้ฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเมาส์ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ดวงตามาอยู่ฝั่งขวามือครบสมบูรณ์แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการลงสีให้กับเส้นผมนะครับ ก่อนที่จะลงสีแล้วก็คลิกไปที่ส่วนของเส้นผมแล้วก็คลิกขวา Arrange นะครับ Send to back นะครับเพราะว่ารูปนี้เราวาดทีหลังนะครับมันก็จะมาอยู่ข้างหน้านะครับ คลิกไปที่การเติมสีนะครับแล้วก็เลือกเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของหน้าม้านะครับก็คลิกลงไป แล้วก็เลือกเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนที่เกินมาตรงนี้นะครับเราก็จะทำการ ลบทิ้งนะครับโดยการคลิกใบหน้าขึ้นมาให้เห็นเส้นพาร์ทแบบนี้ก่อน แล้วก็มาเลือกยางลบนะครับ แล้วก็เอายางลบมาลบนะครับสีเนื้อตรงนี้ออกไปอย่างนี้นะครับให้มันหายไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกเมาส์ที่ว่างนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าตรงไหนที่เราต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมนะครับให้ใช้ลูกศรสีขาวนะครับคลิกลงไปในเส้นในส่วนที่เราต้องการแก้ไขเสียก่อนนะครับ จากนั้นค่อยมาใช้นะครับ ดินสอนะครับในการปรับแก้นะครับอ่า หรือว่าเส้นผมก็เช่นเดียวกันนะครับใช้ลูกศรสีขาวคลิกลงไปที่เส้นผม แล้วค่อยมาใช้ดินสอนะครับปรับแก้นะครับ แต่จะต้องเป็นการวาดซ้ำลงไปในเส้นเดิมนะครับไม่ใช่เป็นการวาดเส้นใหม่นะครับไม่งั้นนะครับงานของเรานะครับมันก็จะเพี้ยนไปนะครับหรือว่ามันจะเกิดเส้นใหม่ขึ้นมาแทนที่นั่นเองนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ไปลองปรับแก้ไขดูนะครับอ่าเมื่อเราได้งานพอใจแล้วนะครับเราค่อย เซฟงานนี้ไปใช้งานต่อไปนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการวาดรูป cartoon นะครับง่ายๆโดยการใช้ดินสอวาดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ